นะวันนี้นะครับผมก็ <coughs> ตัวแทนของกองร้อยทหารพรานนะครับ 4606 นะครับ นะ ได้มาตรวจเยี่ยมนะครับพบปะให้กำลังใจเด็กๆในพื้นที่ นะครับ ภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะครับของทหาร3จังหวัดนะทหารชายแดนใต้นะครับที่เราไม่รู้นะครับเราคิดว่า ทหารในภาพลักษณ์มุมมองของแต่ละคนนะคิดว่าถือปืนถืออาวุธถือ กระสุนเข้าห้ำหั่นกันอย่างเดียวนะครับอีกภารกิจนะครับที่นะครับของทหารชายแดนใต้ต้อง คอย ทำเป็น ภาคประชาสังคมนะครับมันจะมีโรงเรียนนะครับในพื้นที่คือโรงเรียนเป็นโรงเรียนสถาบันปอเนาะ นะครับซึ่งสถาบันปอเนาะตัวเนี้ย คนไม่เข้าใจไม่เข้า มาอยู่ไม่มาเข้าใจวิถีของเขานะครับเราก็คิดไปเองต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับจริงๆแล้วนะครับโรงเรียนนะครับ เป็นเหมือนนะครับสถานที่สำหรับเด็กด้อยโอกาส นะ เด็กๆที่มาเรียนส่วนมากจะครอบครัวยากจนนะครับ นะขาดแคลนนะครับแต่น้องๆนะครับที่ได้เข้าไปสัมผัสที่ผ่านๆมาเขาก็มีการขวนขวายเขาจะเรียนทางสายสามัญคือการศึกษานอกเรียนควบคู่ไปด้วยกับเรียนศาสนานะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนห้องเรียนนะครับก็มีน้องๆนะครับประมาณ40คนนะครับก็เรียนอัลกุรอานแล้วก็ภาษาอาหรับนะครับ ก็เป็นการเป็นอยู่ที่เขาก็ พี่ดูแลน้อง นะครับ สอนกันนะครับ นะครับก็เหมือนข้างต้นที่บอกเมื่อกี้นะครับน้องๆนะครับที่เขามาเรียนมาอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันอาหารกลางวัน นะอาหารกลางวันเขาก็ต้องประกอบเลี้ยงกันเองนะครับ ได้จากภาคประชาสังคมเป็นบางส่วนน้องๆก็ต้องหากันมาเองเป็นบางส่วน นะครับนะก็มีการประกอบเลี้ยงกันเองอ่ะมาดูห้องครัว วันนี้เมนูอะไรเอ่ย วันนี้ทำอะไรกิน ผัดเผ็ดผัดเผ็ดอาเย่ อ่ะพี่ใส่รองเท้าบ้างนะได้ไหม โอเคนะครับก็อันนี้ส่วนห้องครัวนะครับเขาก็ไข่พอกันไหมอันนี้ วันหนึ่งหมดไหม ยังไม่หมด แล้วเด็ก40คนใคร คนละฟองอ่ะ
หนึ่งถาด
หนึ่งถาดคนละ2ฟอง แล้วก็ผัดเผ็ดก็เราก็หมุนเวียนมีเวียนกันโอเค ผ่านมาจากห้องครัวก็มีเดี๋ยวนะครับ เปิดเป็นที่แรกเลยนะครับ หลายๆ คนนะพี่น้องที่อยู่ด้านบนนะฝั่งบนจังหวัดบนๆ ไป ไม่เข้าใจวิถีนะครับ ไม่เข้าใจการเป็นอยู่ของน้องๆ นะครับ วันนี้มาเปิดห้องครัวแล้วมาเปิด ให้ดูที่หลับที่นอน เพราะการเรียนปอเนาะ เหมือนกับโรงเรียนประจำนะครับ บาบอก็ได้แบ่งเบาภาระของพ่อแม่ได้เอาน้องๆ มาอยู่ที่ โรงเรียนนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้เรียน แล้วก็มีการ ถึงเวลาสอบกศนอะไรก็บาโบเขาจะเป็นผู้จัดการที่ว่าจะพาไปนะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ได้เห็นมุมมองนะครับนะให้กับเพื่อนๆนะครับ ชาวโซเชียลนะครับได้เห็นนะ อีกแง่มุม อีกวิถีนะครับ ที่เราไม่เคยรับรู้กันมาก่อนนะหรือรับรู้มาแล้วแต่เรายังเข้าใจผิดอยู่ เพราะด้วยอคติ หรือความไม่รู้ของเราก็แล้วแต่นะครับนะ ถ้าเราเปิดใจนะครับได้มองเห็นนะ ว่าเนี่ยสถาบันปอเนาะต่างๆเขาทำอะไรกันนะเด็กเข้าไปศึกษา นะครับเรียนรู้นะ เพื่ออะไรนะเพื่อ ใช้ชีวิตยังไง นะ เราก็จะลดความหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับ สังคม สามจังหวัดนะ ก็จะได้อยู่ อย่างไร้ อะไรอะข้อเคลือบแคลงใจอยู่กันอย่างไว้ใจกันนะครับภาคใต้ของเราก็จะร่มเย็นในไม่ช้าครับผม